ครับผม อันนี้กะเหรี่ยงกำลังจะเดินทางกลับนะครับ <coughs> กระโพรงนะครับ กะเหรี่ยงเขาเรียกว่ากระโพรงนะครับ ถ้าคนไทยกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าไส้นะครับ ถ้ากะเหรี่ยงบ้านนะครับ กระโพรงผึ้งนะครับ หิวข้าวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรง เช้ากินข้าวเหนียวมาก้อนเดียว ข้างหน้าก็มีลำธารเล็กๆครับ เป็นแก่งครับ ลื่นครับ ลื่น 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 ลื่นมากครับบอก ต้องเดินทางนี้ครับ ข้างล่างมีน้ำตกอีกหลายชั้นนะครับ อันนี้เป็นทางเดินป่านะครับ ทางเดินป่า เมื่อก่อนผมเคยเดินอยู่ครับ สมัยก่อนข้างบนทำข้าวเลื่อนลอยอยู่ครับ เข้าป่านะครับ อย่าลืมพกยากันยุงนะครับ แล้วก็รองเท้าครับ ไม่แนะนำให้ใส่เหมือนผมนะครับ ผมใส่รองเท้า <coughs> ลูกเสือของลูกชายมาครับ มันไม่ work นะครับ ทำให้เดินลำบากมาก ไอ้ไฟนี่ผมเคยมาถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาสุดแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว ข้างหน้ามีเสียงวิบากครับ เดี๋ยวผมเผื่อผมจะได้ถ่ายวิบากอีกรอบหนึ่ง วันธรรมดา วันนี้วันจันทร์นะครับ ขนาดวันธรรมดานะครับ ยังมีวิบากขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาเห็นรีวิวแชมป์ประเทศไทย มาลองทางครับ มาลองของ ว่าของเขาแรงจริงหรือเปล่า อันนี้ฝายเราสร้างเองนะครับ ชาวบ้านเขาสร้างเองนะครับ มันจะมีหลายจุดครับ ถ้าเราทำจุดเดียวมันจะไม่พอใช้นะครับ ถ้าเราไม่มีประปาสองตัวนี้เราแย่นะครับ อันนี้ สูบคู่นะครับ สูบคู่สองสูบครับ สูบคู่เลยครับ อันนี้ทางเส้นนี้ที่ว่าจะขึ้นไปทางวิบากครับ ขึ้นไปทางพม่าได้ ใช่ สวยมากครับ ธรรมชาติร่มรื่นมาก แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม